ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายสอนเนาะค่ะ ตอนนี้เจคำกะอยู่บริเวณกระท่อมน้อยเถียงนาของคุณยายสอนเนาะค่ะ เพราะว่าคุณยายสอนนี่เพิ่นนอนไห้นอนหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นกะลุกแลงมาเพิ่นกะฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าผู้เฒ่าเอาปลามาให้เนาะค่ะ เอามาเทใส่ในคุเครื่องคุค่ะ เพิ่นว่าเป็นปลาเข็งค่ะ มีแต่ปลาเข็งเพิ่นว่าเนาะค่ะ กะคุณยายสอนกะแนมเห็นเนาะค่ะ เพิ่นกะเอิ้นนำ เทให้แล้วกะย่างหนีเพิ่นว่า คุณยายสอนกะเอิ้นนำเพิ่นกะ บ่ได้ยิน สงสัยเพิ่นสิเป็นผี เพิ่นได้ยินอยู่เพิ่นกะ เว้านำบ่ได้เพิ่นว่าเนาะค่ะ ความฝันของคุณยายสอนสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็มาติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายสอนพร้อมๆกันเนาะค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ คุณแม่สอนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณยายสอนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่สอนเนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่สอนเพิ่นสิฝันจังไดกะมาฟังความฝันนำเพิ่นไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ กับความฝันของแม่สอนค่ะ ฝันว่าจังไดเนี่ย
อยู่ นอนเล่นนอนหัวไปเนาะ
ค่ะ
นอนคือนอนรับถนอว่าก็พลิกหน้าพลิกหลังอยู่ ก็เลย รับไปบัดนี้ รับไป คือเสียงหมาเห่าแท้ว่า หมาเห่าบาทหนึ่งสองบาทนี่ล่ะ บาดนี้ เลยแนมออกแนมไปหัน เพิ่นนุ่งเสื้อขาวแขนยาว บาดเพิ่นหิวอิหยังว่า เพิ่นก็หิวถุงบักใหญ่เลยเดี๋ยวนี้
ค่ะ
บ่ว่าจังไดเอามา มันก็พอดีคู่ขังปลาอยู่กับไห้
อืม
ก็เทลง ลง
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณแม่
ผู้ชายเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
แม่นเสื้อใส่เสื้อขาว
ใส่เสื้อสีขาว
เทแล้วเบิดน่ะแม่มันย่างก็ได้เอิ้นใส่อยู่ เอาย่างมาให้ ก็บ่ปาก
ค่ะ
มันผีบ่แนวนี่ว่าถามบ่ปาก
คิดว่าผีเนาะเพิ่นบ่ปากนำเฮาเนาะ
เทแล้วแล้วบ่อัดได้หนีเลย ออกเมื่อทางนั้น
ค่ะ
บ้านนี้พอแต่เพิ่นหนีแล้วบ้านนี้ ก็เลยลงไปเบิ่งมันเป็นหยัง อ้าโถปลาเขิงขู่ทั้งสีหนึ่ง
โอ้ค่ะ เป็นปลาหยังค่ะ
ห่วย มีแต่ปลาเข็งตัวเดียว
มีแต่ปลาเข็งอ๋อปลาเข็งเบิดทุกตัว
โอ้ยกินบ่ทนดอกไว้ ว้ายจังได้จังได้คักแท้
เต็มเลยบ่ค่ะ เต็มคูเลยบ่
เครื่องคู่
เครื่องคู
ถุงขาวบักใหญ่ถุง เป็น ถุงหิวนะ
เป็นถุงหิ้วเพิ่นเทแล้วเพิ่นก็ย่างไป
เอิ้นน้ำอยู่
บ้านนี้ก็เอิ้นนำแต่ว่าเพิ่นหันบ่ปาก
เอิ้นน้ำ มันไผแล้วมันไผแล้วก็บ่ปาก
เพิ่นหันหน้ามาบ่
บ่เดียวเลย
บ่เดียวเลยย่างไวๆ
ไปเลย
เพิ่นหายหนีบ่บัดนี้
ยังว่าย่างไวๆออกไปทางพุ่น
ปลาแนมก็บ่เห็นแม่นบ่
บ่เอิ้นใส่ก็บ่ปาก
อ๋อค่ะ
มันไผแล้วก็ว่าอยู่ คันคนผู้ใดนำหมู่นี่สิเอาปลามาให้หลายปาน
ค่ะ
ถุงก็แรงอยู่ถุงใหญ่
ในความฝันคุณยายได้จับได้บายเบิ่งปลาบ่คะ
บ่
ส่องเบิ่งซื่อ
หิ้วคุแล้วก็เอาส่องเบิ่ง ก็เลยว่า โอ้ยมึงมาเบิ่งแหน่บนปลามึงมาเบิ่งแหน่ซะมา คนเอาปลามาให้มีแต่ปลาเข็งเอามาให้คืนนี่เอาไผเอามาให้เจ้าหั่นว่า กูบ่จักว่า
อืม
เว้ากับลูกแม่นบ่คุณยาย
ว่ากับลูกบนมันก็มาเบิ่งแหน่มันสิกินทนว่า
ค่ะ
อีบนว่าไผเจ้าก็สิบ่จักซั่นสิจักจังได๋กูเอิ้นนำก็บ่ปากว่า
ค่ะ
ค่ะ
เอิ้นนำก็ไวๆหนีนุ่งเสื้อขาวแขนยาว
ในความฝันนั่น
เออ
ค่ะ บัดนี้คุณยายเฮ็ดจั่งใดกับปลา
บ่เฮ็ดจั่งใดแล้ว เอิ้นอีบนลงมาเบิ่งอีบนก็มาเบิ่งอีบนก็ว่าอุ้ยคือว่าอันสอนแท้
เคยฝันว่ามีผู้เอาปลามาให้หลายปานนี้
บ่บ่เคยจักเทื่อ
อ๋อค่ะ
มันมีแต่ปลาเข็งอย่างเดียวเลย
ค่ะ
เบิดโต
คุณยายนี่คิดว่าผู้เพิ่นเอาปลามาให้นั่นสิเป็นไผ
คิดบ่ออก
เป็นผีบ่หรือเป็นคน
เป็นผีนี่
ประมาณนี้เนาะ คิดว่าผีเพราะว่า
คันคนก็สิว่านี่เด้อปลาข่อยเอามาให้เจ้า
ค่ะ
จะป่นจะแกงก็สิว่าตัว
ค่ะ คันเฮาเอิ้นถามเพิ่นก็สิได้เว้านำเฮาเนาะ
อันนี้เอิ้นถามเพิ่นก็บ่ปาก
ค่ะ
เอาปลามาแต่ไสเฮาก็สิได้ว่าตัว
ค่ะ
อันนี้มันคนดอก
ปลาเข็งภาษาอีสานตามภาษาไทยก็ปลาหมอเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
ก็เพื่อ FC ท่านใดเพิ่นฟังบ่ออกเนาะ ก็ปลาเข็งก็คือปลาหมอแหละค่ะท่านผู้ชม คุณยายเพิ่นว่ามีแต่ปลาหมอล้วนๆเลย
จั่งใดต่อคุณแม่บาดนี้ ส่ำนั้นเลยบ่
ส่ำนี่ติ
แต่ว่าที่สำคัญในความฝันนี่ก็ถือว่าแปลกอยู่เด้ เป็นคนใส่ชุดขาวผู้ชาย
ค่ะ
ก็บ่แน่ก็อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าผีนำหมู่นี่ล่ะเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นอยู่
เพราะว่าคุณแม่นี่เพิ่นก็นอนอยู่ไฮ่ค่ะท่านผู้ชม อยู่ไฮ่ยางเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ก็อยู่ออกมาจากนอกบ้านแน่เนาะคุณแม่เนาะ แต่ว่าหน้าตานั่นบ่เคยเห็นเลย
บ่ บ่เห็นฮอดหน้า
บ่แม่นลูกแม่นหลานเจ้าของดอก
บ่
ค่ะ คุณแม่คิดว่าเป็นผีนำหมู่นี่หรือเป็นเจ้าที่เจ้าทางบ่
ก็สิเป็นผีเจ้าที่เจ้าทางหรือจั่งใดแล้ว
ก็บ่จักคือกัน แต่ว่าบ่แม่นคน
แม่เมื่อคืนก็จ่มว่าบ่ฝันเนาะ
โอ้ จ่มว่าบ่ฝัน
มื้อแลงสิฝันให้ก็ยังว่าเด้
โอ้ ค่ะ จ่มว่าบ่ฝัน บาดนี้ก็เลยฝันเลย
ถ้าแม่นให้คุณยายตีตัวเลข คุณยายสิตีตัวใดคะ
โอ้ย บ่จักสิตีดอก ตีใส่ 095 นี่ล่ะ
อ๋อ 095
มีตัวใดมักอีกบ่คุณยาย ตามที่คุณยายเคยฝันนี่ ปลามันมักสิเป็นตัวใด
ปลา น้ำปลามันก็สิมีแปดแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
84 กับปลาเข็งบ่เว้ย
84
เนาะ ปลาเข็ง 84
095 แล้วก็ 84 บ่คุณแม่
แม่น
โอ้
ค่ะ
เก้านี่ก็คือผู้เฒ่าจังซี่บ่ค่ะ
เก้าก็คือผู้เฒ่าผู้ฝันนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ก็เอาผู้เพิ่นเอาปลามาให้ติ
ก็เพิ่นเป็นผีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ นี่ก็สิมือเพิ่นถือมาจังซี่เนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นถือหิ้วมาบ่
เออ
เครื่องถุงบัดติ
หิ้วมา
เครื่องถุงแล้วก็มาเทลงกับ
ถุงเครื่องบักใหญ่แบบนั้นนะค่ะ
โอ้ ค่ะ
ค่ะ โอ้
มันยังนอกคือว่า
ค่ะ
เทเออเออ
อายุคุณยายจักปีล่ะคะ
75 เข้า 76 ก็แล้ว
75 ย่าง 76 เนาะคุณยายเนาะ ความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่
มีเพียงเท่านี้เนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณยายหลายๆ ค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทาง แบ่งปันโชคลาภให้กับท่านผู้ชมของเฮาค่ะ ขอบคุณค่ะคุณยายค่ะ
ขอบคุณค่ะ เฮาก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายสอนเนาะค่ะ คุณยายสอนนี่เพิ่นฝันว่ามีคนเอาปลามาให้เพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่ว่าเอามาให้แล้วก็ย่างหนีเพิ่นว่าเนาะค่ะ เอิ้นนำกะบ่เหลียวหลังเพิ่นว่า คุณยายนี่ก็คิดว่าผีเนาะค่ะ เอาปลามาให้เพิ่นว่าเนาะค่ะ เอาเทใส่คุค่ะ เคิ่งคุเพิ่นว่าเนาะค่ะ กะตัวเลขของเพิ่นกะ 095 ค่ะ 095 84 อายุของคุณยายกะ 75 ย่างเข้า 76 ค่ะท่านผู้ชม 1 มิถุนา 2567 ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะ โชคๆ มั่นๆ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ไปกับความฝันของคุณยายสอนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊คำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันกดติดตามกะเจ๊คำขอฝากช่องค่ะ มีคลิปดีๆ อยู่ไสกะสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ กะสำหรับคลิปนี้เจ๊คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ